สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่บนถนนศรีนครินทร์ศรีด่านซอย 6 นะครับจะพามาดูหมู่บ้านเอกไพลินนะครับวันนี้พามารีวิวนะครับเป็นบ้านที่ต้องบอกเลยนะครับเป็นบ้านที่สายปาร์ตี้สายบันเทิงต้องชอบนะครับพร้อมสระว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวผมต้องเอ่ยก่อนว่าบนถนนศรีนครินทร์นะครับทำเลหมู่บ้านหลังนี้นะครับเอกไพลินเนี่ยใกล้อะไรบ้างนะครับใกล้ทั้งนะครับโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์โรงเรียนลาซานเซนต์โยเซฟบางนานะครับแล้วก็อย่างใกล้โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็โรงพยาบาลศิครินทร์นะครับแหล่งช้อปปิ้งมากมายไม่ว่าจะเป็นแมคโครนะครับห้างเปิดใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็บิ๊กซีนะครับแล้วก็ฟู้ดแลนด์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเชิญเลยนะครับตามผมมาเลย
ก็ต้องกลับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ผมบอลธนเดชมาในมาดใหม่มาดแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแต่งตัวสบายๆนะครับวันนี้เพราะว่าจะให้เข้ากับบ้านหลังนี้นะครับเพราะบ้านหลังนี้สบายๆนะครับเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้นะครับคล้ายๆพลูวิลล่านะครับเพราะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แล้วก็เรือนรับรองด้านข้างวันนี้จะพามารีวิวนะครับบ้านหลังนี้นะครับรายละเอียดขั้นต้นเนี่ยนะครับตัวตึกข้างหลังเนี่ยเป็นบ้านสูง3ชั้นมีทั้งหมด5ห้องนอน5ห้องน้ำด้วยกันก็คือด้านข้างนี่ก็จะเป็นเรือนรับรองแล้วก็เรือนแม่บ้านอยู่ด้านข้างที่มีครัวอยู่นอกบ้านแล้วก็มีครัวเล็กๆสำหรับปาร์ตี้ไว้ข้างในอีกบ้านนี้สายปาร์ตี้ต้องชอบนะครับ renovate ใหม่ทั้งหลังเพื่อจะไม่ให้การเสียเวลานะครับตามผมมาดูนะครับวันนี้ต้องสายปาร์ตี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ทางเข้าบ้านนะครับก็คือเป็นทางนี้นะครับคือตัวบ้านเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับหน้ากว้างหน้ามันจะกว้างมากนะครับความยาวเนี่ยน่าจะประมาณ60กว่าเมตรได้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาชมตรงนี้ก็คือรถสามารถเข้าตรงด้านนี้ได้นะครับด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะครับตรงนี้เป็นห้องแม่บ้าน1ห้องนอนนี่ห้องแม่บ้านแล้วมีห้องน้ำในตัวห้องแม่บ้านก็จะมีครัวนี่ครัวสำหรับแม่บ้านนะครับถ้าเราเข้ามาเนี่ยในครัวเนี่ยก็สามารถทะลุออกไปข้างหลังที่เป็นครัวแบบอันนี้ครัวที่ทำเล็กๆน้อยๆนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นครัวที่แบบจริงจังเลยครัวแบบจริงจังเลยแต่ตอนนี้เขารีโนเวทไปเรียบร้อยแล้วออกมาทางด้านข้างหลังข้างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีตรงนี้เข้าบ้านน็อกดาวน์มาไว้ก็คือจริงๆแล้วบ้านหลังนี้เขามีแม่บ้านเยอะห้องแม่บ้านมีห้องเดียวเขาก็เลยสร้าง ใส่บ้านน็อกดาวน์เข้ามาอีก2ห้องนะครับว่าให้แม่บ้านพักได้นะครับก็คงไม่เข้าไปดูกันนะครับแต่ตัวนี้ยกออกได้นะครับเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงส่วนนี้ที่ผมบอกนะฮะถ้าเราเข้ามาจากหน้าบ้าน นะครับเราเข้ามาจากหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ถึง1 2 3 4 คันด้วยกันเอา4คันแบบหลวมๆนะครับโตโยต้าเอาผาดหรืออะไรพวกรถใหญ่ๆนะครับก็สามารถจอดเรียงกันได้ตรงนี้3คันแน่นอนนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนหลังโอ้โหว่ามันใหญ่มากกำแพงด้านข้างเนี่ยนะครับด้านข้างที่เห็นยาวๆเนี่ยเป็นหมู่บ้านลดาวัลย์แล้วนะครับไม่ใช่เอกไพลินนะครับตัวนี้ก็คือบ้านเนี่ยจะไม่ติดใครละ ฝั่งนั้นฝั่งด้านหัวบ้านเนี่ยก็จะไม่ติดใครเหมือนกันนะครับก็ยาวเข้าไปเนี่ยเลยนะฮะข้างเนี้ยเป็นลัดดาวันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่านะครับนี่ผมนำชมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงโซนสระน้ำอันนี้เราพามาดูโซนหน้าบ้านก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บรองเท้าเก็บอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมเลย ครับ วันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์ใครนะครับก็คือผมเข้ามารีวิวเองเลย นะครับ เข้ามานะครับก็จะเจอห้องขนาดใหญ่นะครับก็คือตรงนี้เป็นโซนห้องลักษณะยาวไปนะครับประตูที่ผมบอกก็คือประตูด้านหน้าคือด้านนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็เนี่ย ของที่ท่านเห็นพวกนี้นะครับเขาให้หมดเลยนะครับ ให้หมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นห้องน้ำด้านล่างหนึ่งห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะวนกันขึ้นไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับเหมาะนะครับสายปาร์ตี้นะครับสายครอบครัว นะครับบ้านหลังนี้เหมาะมากดูอย่างดูบันไดวนนะครับบันไดวนหายากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครก็ทำนะครับบันไดวน นะครับแต่บ้านหลังนี้ renovate แล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วทุกอย่างที่ท่านเห็นแอร์3ตัว4ตัวหรือเป็น10ตัวนะบ้านหลังนี้เขาให้หมดเลยถ้าเราเปิดประตูออกไปเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำเหมาะไหมสำหรับสายปาร์ตี้คือจุคนได้นี่เอามากันทั้ง 10-20 คนก็ยังอยู่ได้และหน้าบ้านเนี่ยนะครับผมบอกเลยแนวหน้าบ้านเนี่ยนะฮะที่เป็นแนวรั้วเนี่ยสามารถจอดรถได้อีกเพราะว่าถนนหน้าหมู่บ้านเนี่ยกว้างอยู่ประมาณ10 เมตรได้นะครับจอด2ฝั่งยังสวนกันได้นะครับเดี๋ยวตามขึ้นมาดูข้างบนกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เขา renovate ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราขึ้นมาดูกันเลยดูพื้นบันไดนะครับค่อนข้างใสเลยนะครับอันนี้เป็นชั้น2นะครับ ชั้นล่างก็ไม่ได้กั้นห้องอะไรไว้เลยชั้น2นะครับเราขึ้นมาชั้น2ก็จะพบห้องทางด้านซ้ายมือ1ห้องนอนด้านขวามือ2ห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู2ห้องนอนก่อนเข้ามาดู2ห้องนอนปุ๊บเปิดเข้ามานี่ก็เป็นห้องนะครับ1ห้องนะครับ1ห้องนอนมี air condition ให้นะครับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องแต่ต้องแชร์ห้องน้ำกับอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าประตูห้องนู้นดีกว่านะครับนี่1ห้องนอนละ ส่วนห้องนี้หน้านะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นอีก1ห้องนอน ชั้น2เนี่ยมี3ห้องนอนด้วยกัน สามารถเปิดออกไปเป็นระเบียงได้ ออกมาก็จะเจอระเบียงนะครับ เป็นระเบียงเล็กๆหน้าบ้านนะฮะจะดูถนนได้นะฮะถนนกว้างเนี่ย10 เมตรด้วยกัน ปาร์ตี้เนี่ยมาจอดรถกันยาวๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวรบกวนใครเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ติดกับใครเลยมีก็สระว่ายน้ำก็ติดบ้านหลังหนึ่งตรงนั้นเองนะครับ ห้องนี้ก็จะแชร์ห้องน้ำ นะครับแชร์ห้องน้ำร่วมกันนะครับกับห้องทางฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูห้อง master กันดีกว่า ผมเรียก master ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่จะมีอีกห้องหนึ่งที่ใหญ่กว่า master อีก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบไว้แบบเพื่ออะไรแต่โหห้องค่อนข้างดีมาก นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้อง master กันนะครับอยู่ชั้น2 ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้อง master นะครับห้อง master นะครับก็ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มี air condition ให้มีระเบียงนะครับมีระเบียงด้านนี้ นะครับ ระเบียงด้านนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยดีกว่า ห้องนี้นะครับแล้วก็ จะมีสระว่ายน้ำ ขนาดใหญ่เนี่ยฮะปาร์ตี้ สายปาร์ตี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น3กันเลยดีกว่านะครับ อ๋อเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ master นะครับ นี่ครับห้องน้ำ master เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีห้องอาบน้ำที่กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้นะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ เก็บงานค่อนข้างโอเคแล้วนะครับดีมากแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็ขึ้นไปก็มีโคมไฟ ท่านใดมาต้องการเปลี่ยนโคมไฟให้มันดูเป็นแบบ chandelier ยาวๆก็สวยงามได้อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคือ ลักษณะนี้ก็สามารถอยู่ได้แล้วอยู่ได้เลยอะครับพร้อมอยู่เลยครับ นะครับชั้นนี้เป็นชั้น3นะครับก็มีห้องด้านซ้ายกับห้องด้านขวานะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องด้านขวาก่อน1ห้องนอนนะครับเปิดมาก็จะเจอห้อง1ห้องนอนนะครับแต่ห้องนี้ไม่มีระเบียงนะครับแล้วก็มีห้อง1ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันเพราะตอนนี้ช่างยังมารีโนเวทเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเก็บงานให้ตลอดนะครับก็กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องฝั่ง ด้านทิศตะวันออกกันอันนี้เป็นห้องด้านทิศตะวันตกตัวบ้านเนี่ยนะครับหันหน้านะครับตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศ ใต้ บ้านทิศใต้นะครับบ้านทิศใต้นะครับอันนี้เดี๋ยว ที่ผมบอกเลยนะครับห้องนี้จะเป็น master ไหม ใหญ่มากนะครับก็คือห้องนี้เป็นห้องจะเรียกว่า master หรือว่า อะไรแต่มันไม่มีห้องน้ำไงฮะก็คือจะเป็นเรียกห้อง master ไม่ได้ถ้าเป็นห้อง master คือห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำแต่อันนี้ไม่มี นะครับก็มีแอร์ให้หนึ่งตัวอาจจะเป็นห้องแบบสันทนาการนะครับหรือห้อง อะไรต่างๆนานาได้นะครับปาร์ตี้ชั้น2ชั้น3อะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนสระว่ายน้ำนะครับโซนไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลย นะครับว่าสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แค่ไหน นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ก็ลงจากห้องที่บ้านที่เป็นตึกก็จะมีโซนนี้มันมี2ส่วนนะครับเป็น3ส่วนส่วนแม่บ้านก็ต่างหากครัวต่างหากนะครับส่วนตัวบ้านของเราเนี่ยก็คือตัวบ้านต่างหากและเปิดออกมานี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอสระว่ายน้ำเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีโซนเรือนรับรองนะครับเรือนที่ นะฮะก็จะมีครัวเล็กๆนะครับไว้สำหรับปาร์ตี้จัดโต๊ะคือเตรียมงาน นะครับอะไรประมาณนี้ได้นะครับบอกแล้วว่าบ้านนี้คล้ายๆกับพลูวิลล่านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องนี้กันหรือว่าจะอยู่เป็น Family นะครับก็เป็นห้องผู้สูงอายุได้เพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นบันไดอยู่แล้วนะครับมีห้องที่ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวถึง2ห้องด้านนอกก็คือห้องสำหรับสระว่ายน้ำได้นะครับนี่เราเข้ามาดูในห้องนี้ก่อนนะครับพื้นที่นี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบพักเบรกได้นะฮะโซนนี้เข้ามาอีกห้องนึงเนี่ยเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุได้นะครับนี่ก็เป็นห้องเล็กๆไว้เก็บของได้นะครับ แล้วก็จะสามารถเปิดกระจกออกไปเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำได้เลยนะครับผมถึงบอกว่าห้องนี้เป็นห้องผู้สูงอายุได้ยังไงเพราะว่ามันมีห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีราวกั้นมีราวจับไว้พื้นแบบเนี้ยนะครับสำหรับวีลแชร์ได้นะครับวีลแชร์เข้าได้เลยดูสังเกตที่พื้นนะฮะว่ามันจะเป็นสำหรับวีลแชร์ได้และพื้นค่อนข้างสะอาดเขาทำไว้ดีมากสำหรับรับรองผู้สูงอายุได้เลยนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ จะปาร์ตี้ก็ได้สำหรับครอบครัวก็ได้มาพักผ่อนเป็นบ้านหลังที่2ของคุณก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปเป็นสระว่ายน้ำได้อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้องซาวน่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะฮะออกมาเนี่ยก็จะเป็นเจอสระว่ายน้ำตรงโซนนี้เลยนะครับถ้าผู้สูงอายุอยากจะออกกำลังกายโดยว่ายน้ำไปด้วยนะครับสระก็มาตรฐานนะครับแต่ความลึกกับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับนะฮะเป็นหนึ่งห้องอีกห้องน้ำหนึ่งนะครับสำหรับแบบผู้มาว่ายน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรนะครับแล้วก็อีกจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือมีห้องซาวน่าด้วย นะครับครบเลยนะฮะสำหรับพักผ่อนตรงนี้ก็เป็นซาวน่าสระนี้ไม่ใช่คลอรีนนะครับเป็นระบบเกลือนะครับสระว่ายน้ำอันนี้เป็นระบบเกลือนะครับอันนี้ก็เป็นห้องซาวน่านะครับก็เข้ามานั่งซาวน่าได้เลยนะครับเนี่ย ซาวน่าเลยสบายๆนะครับก็ แม่มันครบจริงๆนะครับสำหรับสายปาร์ตี้นะครับสายสุขภาพ นะครับสายบันเทิงนะครับ อ๋อความลึกรู้แล้วครับรู้แล้วครับเขาก็จะมีระบุไว้ นะครับ ห้ามพุ่งถลาลงไปนะครับถ้าสังเกตเห็นนี่ก็จะเห็นตรงนี้นะครับห้ามกระโดดน้ำนะครับ 1.4 เมตรก็คือเมตร40นะครับ ความสูงก็เมตร40อย่ากระโดดลงไปนะฮะหัวอาจจะปักได้นะครับ นะฮะดูตัวบ้านนะครับ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้นะครับ สายบันเทิงนะครับ อยากทราบแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่พาทุกท่านมาชมบ้านหลังนี้นะครับผมขอสรุปเลยละกันบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนในหมู่บ้านเอกไพลินนะครับเนื้อที่ 125 ตารางวานะครับประกอบด้วยบ้านตึก 3 ชั้นนะครับประกอบด้วย 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้านนะครับแล้วก็มีครัวที่อยู่นอกตัวบ้านนะครับแล้วก็มีเรือนรับรองที่อยู่ด้านข้างด้านขวามือนี่สามารถเป็นห้องสันทนาการหรือเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้ แล้วก็ยังมีซาวน่าอีกสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับเหมาะนะครับเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ริมสระน้ำนะครับหรือจะมาเป็นบ้านหลังที่ 2 หรือจะเป็นบ้านหลังที่ไว้พักผ่อนก็ได้ ไม่ต้องไปหาพลูวิลล่าที่ไหนสร้างด้วยตัวเองได้ซื้อด้วยตัวเองได้นะครับสนนราคาตั้งไว้อยู่ที่ 22 ล้าน ค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับดีไลน์ไว้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับวันนี้ผมบอลธนเดชต้องขอลาไปก่อน กดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้อีก ผมจะนำเสนอบ้านแบบนี้ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์แบบนี้มานำเสนอทุกท่านอีกนะครับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ